อี พี นี้นะครับผมบอกเลยตึงมากนะครับเม็ดร้อยเลยนะครับขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าพี่ เอฟ ซี จากพิโลกเขาจะกลับบ้านแล้วนะครับอีกสองเกมเขาขอสองเกมนะครับพี่เขากลับแล้วนะครับ แต่ว่า นุกอ่ะ อุ้ยนายยิงถูกชิบหายเลยมันนุกปะวะ <laughs> นุกปะวะ
เห็นแล้ว ถ้ามองผ่าน
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอ็งเห็นเปล่า เม็ดร้อยนะ
มองผ่านเห็นแล้วถ้าเห็นก็เห็นแล้วพี่
เฮ้ยเขาให้ยิงอะเอ็งเห็นเปล่าเอ็งมาดูดิ
ไม่เห็นหรอ โอ้เห็นสบาย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นสบายเอ็งมาดูอีกทีดิ แต่เราเอ็งว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวมันเสียได้ไม่ได้ไม่มีงองแง
เห็นแต่ครึ่งลูกแล้ว
อืมแต่ อืมอ่าเขาเขาเขาเปลี่ยนมาเป็นเห็นนะครับ ติดไซส์ด้วย
รับลงไปแล้วมั้ง
โอ้โหยี่หมายเกือบลง บางเกินเกือบจะไม่ถูกเลยนะครับ
พิษเลย
โอ้โห แม่ ดีนะครับเราก็ยังยืนยันว่าเราเห็นนะครับอ่า เป็นไงเราก็ตึงอะ กึ่งกันนะครับลูกนี้ เซฟขาว อ้าว ลงเฮ้ยหมาบ่อยนะครับลูกนี้ของพี่ใหญ่ นะครับไม่รู้ว่าจะเอาดำหรือน้ำตาลหรือเหลืองนะครับ
เจอนะบีไอ
อันนี้เม็ดร้อยนะครับ
เก็บกูไปเก็บกูเอาอ่ะ
ยิงไม่เท่าไหร่ก็ได้ทุนคืนนะครับ
อันนี้
ผมก็มั่นใจนะครับมือรับแขกผม
ห้าหก
กันดีครับ
ห้าหกเจ็ดแล้วแบบ
ดวงเริ่มมาแล้วนะ ถ้าแทงมาขนาดนี้นะ ทั้งแม่ทั้งดวงก็เมื่อกี้มันข่าวลงอย่างเดียวแล้วก็แย่ เขาฝ่อแล้ว ฝ่อแล้วโอ้โห ลงนะแดงลงนะ
ก็ไปก็มาสองทีอ่ะ
เออใช่ไหม
แดงจะลงอะไรแก
ดูนะครับพี่อาร์ตเขาจะกันหรือเปล่าหรือจะยังไงกันเถอะนะ
ตัดตรงนี้
กันลูกนี้แหละ
ก็ตอนนี้คนรอรู้จะมาแรงงานเรา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รอดอยู่
ว่าแล้ว
หรือจะไปติดอีลูกนั้น
เอาที่เก็บมาเกรงใจพี่บ้างนะ
ไปเก็บไปเก็บ